สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน แล้วก็สวัสดี FC ทั้งในและต่างประเทศนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ หรือจะมาแชร์ประสบการณ์ การสอบบรรจุเป็นข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอย้อนกลับไปปี พ.ศ. 2560 ถึง 2561 ครับ ผมจบปริญญาตรีสาขาการบริหารจัดการทั่วไปครับ ผมก็ทำงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ตำแหน่งก็คือเป็นบริหารการคลัง แล้วก็ทำบัญชีต้นทุน แล้วก็ทำอีกหลายหน้าที่ ต่อมาผมได้รู้จักเพื่อนคนหนึ่งครับ เขาได้แนะนำผมว่า ลองสอบบรรจุเป็นข้าราชการดูไหม เผื่อดวงมันจะใช่ เผื่อดวงมันจะได้ ผมก็เลยลองกลับไปคิดดูว่าจะลองสอบดูสักครั้งหนึ่ง ผมตั้งเป้าหมายว่าปีแรกของการสอบบรรจุเป็นข้าราชการองค์กรปกครองท้องถิ่น ผมจะสอบเป็นเอาประสบการณ์ปีแรก ผมก็เลยดูวุฒิตัวเองว่าวุฒิ ป.ตรี บริหารจัดการทั่วไปเนี่ย ผมสอบสามารถสมัครได้ตำแหน่งไหนบ้าง ผมก็เลยสมัครตำแหน่งนักวิชาการจัดเก็บรายได้ ผมมองว่ามันน่าจะมีโอกาส แล้วก็น่าจะสอบได้บ้าง เพราะว่ามันไม่ยากเกินไปสำหรับผม ผมมอง เบื้องต้น ผมก็เลยเลือกเอานักวิชาการจัดเก็บรายได้ แล้วก็ผมก็เลยเริ่มอ่านหนังสือตั้งแต่ปี 61 หนังสือที่ผมอ่าน ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเตรียมสอบเป็นข้าราชการท้องถิ่นทั่วไป ผมซื้อมาหลายเล่ม แล้วก็เพื่อนผมซื้อมาให้อีกหลายเล่มเลย ผมใช้เวลาในการอ่านหนังสือคือหลังจากทำงานเลิกงาน แล้วก็เสาร์อาทิตย์ผมก็จะอ่านหนังสือ แรกๆเลยผมจะอ่านไม่หนักมาก จะอ่านเล่นๆ จนก่อนสอบสักประมาณ 1 เดือน ผมก็เริ่ม เดือนถึง 2 เดือนนะครับ ประมาณเนี้ย ผมก็เลยเริ่มแบบเอาเข้มๆ บางวันผมอ่านตี 1 ตี 2 บางวันผมอ่านสว่างครับ หนังสือที่ผมอ่านเป็น ก็จะเป็นของหนึ่งแหละ ของอาจารย์ประพันธ์ แล้วก็สองเป็นของ ก็จะเป็นดู YouTube ของอาจารย์ แมงปอครับ ของอาจารย์แมงปอ ผมก็เลยตั้งใจอ่าน แล้วก็ตั้งใจทำข้อสอบ โดยผมใช้แท็กติก หรือว่าใช้แนวคิดว่าทำข้อสอบให้เยอะๆ พยายามเอาข้อสอบมาทำให้เยอะๆ แล้วก็พยายามศึกษาว่าข้อสอบปีที่ผ่านมาเป็นยังไง มันเป็นแนวทางเป็นยังไง ผมก็เลยพยายามอ่านหนังสือแนวข้อสอบของปีที่ผ่านมาเยอะๆ จนวันที่ไปสอบ ผมเลือกสนามสอบที่นครราชสีมาครับ ผมก็ไปสอบ แล้วก็ก่อนสอบ 2-3 วัน ผมใช้วิธีการคือผมอ่านหนังสือหนัก แบบตี 3 ตี 4 แล้วก็วันสุดท้ายอ่ะ วันที่ไปก่อนเข้าสอบ ผมไปอ่านที่นครราชสีมาเนี่ย ผมอ่านยันสว่างจน 6 โมงเช้า ผมก็อาบน้ำไปสอบเลยครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ภาคเช้าภาค ก ผมมีการโอเคอยู่ ไม่ได้ง่วงมาก แต่พอภาคบ่ายเนี่ย ผมรู้สึกว่ามีการง่วงสุดๆ แต่เผอิญดีหน่อยที่ผมนั่งสอบข้างหน้าต่าง ลมที่ผ่านมาที่มันพัดเข้ามาน่ะ ก็เลยทำให้ผมรู้สึกแบบสดชื่นขึ้นมา แต่ก็มีหลับในบ้าง บางครั้ง หลังจากนั้น ออกจากห้องสอบมา หมดเวลาสอบ ผมก็คิดว่าตัวเองสอบไม่ได้หรอก แต่ในใจเลยก็หวังเล็กๆ ว่าน่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าที่อ่านมานะมันก็มีตรงบ้าง วันที่ประกาศผลสอบ ผมไม่กล้าดู เพราะว่าอีกอย่างเราก็เป็นสอบครั้งแรก มันเหมือนไม่มีประสบการณ์ในการสอบ ผมก็เลยไม่ดู ผมก็เลยให้แฟนดูให้ ผลปรากฏว่า ผมสอบติด ภาค ก ภาค ข ผ่าน ผมรู้สึกว่ามันเขาเรียกว่า คาดไม่ถึงว่าตัวเองจะสอบได้ แต่สุดท้ายแล้ว ณ ปัจจุบันผมก็สามารถทำงานเป็นข้าราชการองค์กรปกครองท้องถิ่นในตำแหน่งนักวิชาการจัดเก็บรายได้ ซึ่งครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวผ่าน วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆ ว่า การที่เรามั่นใจแล้วก็ตั้งใจในการทำข้อสอบ แล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือ สุดท้ายแล้ว ผลสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้น เพราะงั้นผมก็อยากจะเป็นแรงจูงใจหรือว่าแรงบันดาลใจให้ทุกคนน่ะ ลองมั่นใจตัวเอง แล้วก็ตั้งใจทำข้อสอบ ตั้งใจอ่านหนังสือสอบ ผลสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้น ส่วนวิธีการหรือแนวคิดและแนวการอ่านหนังสือ ถ้าใครอยากสอบถาม ผมก็พร้อมที่จะให้ความรู้ว่าทำยังไง อ่านยังไง เพราะว่าผมมองว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยสร้างโอกาสให้ตัวเอง แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง ได้สอบได้ทุกคน แล้วก็บรรจุเป็นข้าราชการ เป็นข้าราชการเพื่อรับใช้ประชาชน แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด คลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังสั้นๆ ยังไงใครมีเรื่องหรืออยากสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามมาได้ครับ ผมยินดีให้คำแนะนำครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปแล้วครับ สวัสดีครับ